กำลังลดความอ้วนอยู่กินมาม่าได้ไหม เธอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือว่าที่เราเรียกกันว่ามาม่าไวไวยำยำหรือตามใจยี่ห้ออะไร เราก็เรียกว่ามาม่านะเธอ ทีนี้เราต้องมารู้ก่อนว่า มาม่านั้นมันทำจากแป้ง เพราะฉะนั้นถ้าเรากินมาม่าอย่างเดียว อ้วนแน่นอน ฟันธง ทีนี้การที่เราจะกินมาม่าให้ผอมให้ลดน้ำหนัก เราต้องมารู้ก่อนว่า มาม่านี้ทำจากแป้งล้วนๆเลยเธอ เอามาผ่านกรรมวิธีใส่สารใส่เกลือ แล้วก็เอาไปทอดอีกต่างหาก แล้วก่อนใส่ซองเขาก็ต้องใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีความเค็มความเผ็ดเธอเก็ตไหม ทีนี้ถ้าร่างกายแล้วเรากินแต่เส้นแล้วก็เครื่องปรุง มันก็จะอิ่มท้อง แล้วมันก็จะได้สารอาหารก็คือคาร์โบไฮเดรตเท่านั้น แล้วร่างกายก็จะต้องย่อยแล้วก็ทำงานหนักโดยการขจัดสารต่างๆ ที่ใส่เพิ่มเข้ามา รวมทั้งโซเดียมหรือความเค็ม จะทำให้ร่างกายบวมน้ำ ทำให้น้ำหนักขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินมาม่าให้อร่อย แล้วก็กินแบบลดน้ำหนักนะเธอ ให้กินแบบนี้ อันดับแรกเลยก็คือเธอจะต้องเอาเส้นมาม่าออกไปครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องเสียดาย แล้วก็เพิ่มโปรตีนอย่างเช่นไข่ลวก หรือตอกไข่ใส่ลงไปในมาม่าเลยเวลาต้ม แล้วก็เพิ่มเนื้อสัตว์อย่างเช่นไก่หมูหรือกุ้ง ก็แล้วแต่ชอบ แล้วก็ใส่ผักไปเยอะๆ ถ้าไม่ไหว เธอก็ใส่ผักไปนิดเดียว แต่เธอไปเพิ่มผลไม้ได้ ผลไม้ที่ไม่มีรสหวานมาก อย่างเช่นฝรั่ง ชมพู่ อะไรแบบนี้ เธอกินแบบนี้เลย เธอต้องฝึกกินแบบนี้ คือกินแป้งให้น้อย โปรตีนให้เยอะ ผักผลไม้ก็ให้เยอะ เราจะกินแบบอร่อย อิ่ม ไม่อด และไม่อ้วน เธอต้องฝึกกินแบบนี้นะ ถ้าเธอมีเป้าหมาย อย่าตามใจปาก ฝึกกินแบบนี้รับรองเลย น้ำหนักเธอค่อยๆลดแน่นอน ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลย ใครที่มีเวลาก็กินไปด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่มีเวลาก็หยุดตรงนี้ออกไปตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังลดน้ำหนัก เราทำมาอย่างถูกวิธีแล้ว ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบอะไรนะ เราแค่ฝึกไปน้ำหนักลดลงแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย